สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาภาพรวมของลัคนา 12 ราศีในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ก็จะตรงกับนะครับ ช่วงเทศกาลสุดท้ายก็คือลอยกระทงหรือเทศกาลสุดท้ายของการทอดกฐินตรงกับวันพุธนะครับที่ 5 พฤศจิกายนก็คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เพราะอานิสงส์กฐินเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงวันเพ็ญเดือน 12 นะครับเรียกง่ายๆตรงกับลอยกระทงพอดี ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ได้ทำไว้นะครับหรือว่าผมได้ทำ เรื่องกฐินนะครับก็ขอแจ้งบอกกล่าวบอกคุณทุกคนที่ได้ติดตามทาง YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางโซเชียลของผมก็ถือว่าอนุโมทนาร่วมกันหลายคนบอกไม่มีเวลาทำบุญ นะครับไม่เป็นไรคุณอย่าเอาเวลาที่มี ไปทำความไม่ดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับการโยกย้ายของดวงดาว ในช่วงนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 10:46 น.นะครับอันนี้เป็นดาวพระเกตุก่อนหลังจากนั้นเนี่ยตัวของดาวเนี่ยนะครับ พระศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันอังคาร ดาวพระศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในช่วงเวลา 10:11 น.แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอช่วงกลางเดือนเนี่ย ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน ตี 3:31 น.ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก และในช่วงท้ายเนี่ยดาวพระศุกร์จะโคจรเป็นประนะครับ ในเรือนของราศีพิจิกเรือนพระอังคารเนี่ยตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ 14:43 น.เท่ากับในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ย้าย 2 รอบหลักๆคือพระเกตุเข้าสู่ราศีเมษดาวพระศุกร์เข้าราศีตุลแล้วดาวพระศุกร์ก็เข้าราศีพิจิกเท่ากับเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้าย2ทีเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็เท่ากับพระศุกร์เสริฐถือว่าเดินเร็วนะครับหลักโหราศาสตร์เรียกว่าเสริฐพระอาทิตย์เป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระศุกร์เสริฐอย่างเดียวไม่พอวันที่ 7 พฤศจิกเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดราศีกรกฎก็ เริ่มเดินพักองศานะครับเท่ากับดาวพระศุกร์เขาเดินเสริฐดาวพฤหัสเดินพัก ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับวันที่ 16 เดือน 11 เนี่ย ดาวพระเสาร์เขากำลังจากเดิมที่เคยถอยหลังพักองศาตั้งแต่ 23 สิงหายามเนี่ยเขาเริ่มหยุดนิ่งวันที่ 15 และ 16 เนี่ยพฤศจิกเริ่มเดินหน้าเป็นปกติเท่ากับไอ้ตัวบาปเคราะห์เดินหน้าไอ้ตัวสุภเคราะห์เดินถอยหลังนะครับพฤหัสเดินถอยอย่างเงี้ยโนเนียโพพันเดือนนี้น่าจะ มีเรื่องหน่อยเพราะดาวโคจรวิปริตเยอะนะครับพฤหัสตัวหลักๆก็เสียดาวพระศุกร์ก็เดินเร็วเสียเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็ เป็นการโยกย้ายดวงดาวต่างๆในการบอกกันส่วนลัคนา 12 ราศีจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี เมษนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าชาวลัคนาเมษเนี่ยผมว่าในช่วงนี้เนี่ยเดือนนี้เนี่ยการลงทุนเริ่มต้นใดๆเนี่ยผมว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเรื่องของการเงินการทองนะเพราะตำแหน่งแห่งผลการโยกย้ายของดวงดาวอยู่ในมุมทิศทางที่ดี เผลอๆผมว่าเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่4เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึงช่วงของวันที่28เรียกง่ายๆว่ามีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ได้โชคได้ลาภทำไปเล่นไปนะ ใครจะเสี่ยงหวยรวยเบอร์เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเผลอๆได้ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวดาวเนี่ย ราหูก็ทำมุมดี เรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสนะครับได้งานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ได้สัมปทานระยะยาวมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการงานเผลอๆดีไม่ดีแต่งตั้งโยกย้ายนะครับหรือว่าได้รับมอบหมายงานสำคัญตำแหน่งใหม่เพราะปีงบประมาณเพิ่งเปลี่ยนตุลา พอพฤศจิกาคุณอาจจะเริ่มทิศทางที่ดีปีงบประมาณใหม่ เป็นในจังหวะจากคนทิศทางที่ดีเรื่องของงาน เรื่องของการเงินการทองผมว่ายังคงเป็นจังหวะจับคนทิศทางที่ดีใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของการค้าใดๆก็ตามเนี่ยหากจะมีการขยายโปรเจกต์รับคนเข้ามาใหม่มีการขยับขยายลงทุนเพิ่มผมว่าครึ่งเดือนแรกเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีให้รีบทำนะครับ ให้ร้อนไปให้มันแมสให้มันกว้างไปนะครับแล้วเดี๋ยวผลตอบรับมันจะดี แต่ถ้าเกิดจะลงทุนช่วงครึ่งหลังเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวผมว่ามันจะเกินประมาณและรายจงรายจ่ายจะมีรวมไปถึงระวังบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องต่างๆอาจจะอยู่ในมุมทิศทางที่ไม่ค่อยดีเว้นแต่บอกจะส่งลูกน้องไป ตรวจสอบลงพื้นที่ไปเป็น QC ดูหน้างานส่งลูกหลานไปพักผ่อนท่องเที่ยวเรียนต่อต่างประเทศเดินทางไกลอย่างนี้ผมว่ากลับเป็นเกณฑ์ที่ดีแทน นะครับในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังในช่วงเวลานี้นะครับตัวของคุณเองอาจจะระมัดระวังสักหน่อยระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือระมัดระวังนะครับรู้สึกว่าตัวร้อนนะครับหรือว่าเป็นไข้แดดไข้พิษนู่นนี่นั่นมันจะเป็นเรื่องอย่างนี้สักหน่อยหนึ่ง นะครับและที่สำคัญเนี่ยในเดือนนี้มีแนวโน้มหงุดหงิดงุนง่านหรือเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือมีเรื่องเรียกว่าจะมีเรื่องกังวลใจสักเรื่องนึงโดดเด่นเป็นพิเศษเดี๋ยวก็คิดนั่นคิดนี่คิดนู่นวนไปเวียนมามันจะเป็นนะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีเมษมีแนวโน้มอย่างนั้น แต่ในเรื่องของบ้านช่องห้องหับอยากจะขยับขยายกู้บ้านกู้รถผ่อนไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์เกิดสมมุติบางคนในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีติดติดขัดขัดอยากจะโกงอยากจะกู้ถามว่าผ่านไหมผมว่าในช่วงนี้มีแนวโน้มกลับมาผ่านหรือคิดทบทวนไอ้โปรเจกต์เก่าๆการรีไฟแนนซ์เก่าๆการลงทุนไหนไปดูบ้านหลังเดิมเอ๊ะไหนไปดูร้านค้าที่เคยมองไว้ไปดูตึกแถวบ้านช่องห้องหับที่ดินถิ่นฐานดูซิจะลงทุนที่เดิมเขายังขายอยู่ไหมจากเดิมปัดตกไปรอบนี้เผลอๆเขาติดต่อกลับมาทำให้คุณได้ของดีในราคาถูกถ้าคนอยากจะซื้อแต่ถ้าคนอยากจะขายกลายเป็นว่าจะมีคนเช่นต่างชาติเช่นคนจีนคนฮ่องกงคนสิงคโปร์มาเลต่างชาติยุโรปอาจจะติดต่อมาซื้อขอที่ดินถิ่นฐานคุณที่เคยมองไว้ ยิ่งถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้นะครับจะใกล้ เช่นร้านค้าตลาดแหล่งคมนาคมสะดวกหรือใกล้แหล่งน้ำพวกนี้โอกาสจะได้ดีเป็นพิเศษตามเกณฑ์ชะตาของท่าน ในเรื่องของความรักผมว่าในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีเขาเรียกว่าอยู่ในจังหวะที่หอมหวานสวยงามแต่ก็อย่างว่าครับ พอรักกันนะครับก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆเป็นปากเป็นเสียงกันไม่เข้าใจอารมณ์ซึ่งกันและกันบ้างเราจะเอาอันนั้นเขาจะเอาอันนี้เราจะเอาอันนี้เขาจะเอาอันนั้นอยู่ในช่วงปรับปรุงตัวกันต่างๆนานาเริ่มต้นคบกันใหม่ๆหรือเรื่องของความรักกำลังลงเอยกันดีแต่อยู่ในช่วงปรับไปนิดหน่อยอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนกันครับอันนี้ยังอยู่ในมุมทิศทางที่เขาเรียกว่ากำลังปรับเปลี่ยนแต่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ